ครับ อันนี้เราก็มาดูดอกไม้นะครับผม อันนี้เป็นดอกไม้ครับขาว ใครรู้ครับดอกอะไรครับผม ใครรู้ไหมครับดอกอะไรนี่ครับใครมีความชำนาญครับนี่ดอกอะไรครับ นี่ครับงามมากครับโอ้โหขาว งามครับผมนะครับงามใครทราบไหมครับ ดอกอะไรนี่นะครับ ผม นี่นะครับ นี่ครับ ดอกอะไรครับ ยามเช้านะครับ ยามเช้าดอกไม้บานนะครับผม ใครทราบครับว่าดอกอะไรนี่ครับ นี่ดอกไม้อะไรเอ่ยนะครับ โอ้โหงามมากครับ ผม ดอกไม้อะไรนะครับนี่ เดี๋ยวครับเราไปดูตรงนั้น นี่ครับ นี่ครับดอกดาบนี่ครับ คนรดน้ำอยู่นี่ นี่เห็นไหมครับ คนรดน้ำนะครับผม ดู นี่คนรดน้ำครับผมครับเขาจะปลูกผักนะผักสวนครัวผักไปกินผักกาดผักคะน้าครับ ครับเขาปลูกนี้อันนี้ธรรมชาติครับไม่ฉีดยาครับ ไม่ใส่สารครับปลูกหอมปลูกได้ชาวธรรมดาชาวบ้านนะครับทำเนี่ย ชาวบ้านเลยครับผม อันนี้ดอกใหญ่มากครับดอกกุหลาบใหญ่มากครับ นี่เขาปลูกไว้ เราเห็นในของแปลกๆนะครับนี่ ดูดิ พันธุ์อะไรครับใครทราบไหมครับ พันธุ์อะไรนี่สูงมาให้ใกล้ๆเลยครับ ชื่อว่าอะไรครับดูนะครับผม สวยครับ ต้นเขาสูงครับ อันนี้ต้นเขาสูง เขาได้ปลูกไงครับ ดู อันนี้ก็สวยครับ ผมง้างมามันหักเลย ดีเขาไม่รู้นะครับ ดูสวยไหมครับ โอ้ดอกใหญ่มากครับ ดอกกุหลาบนะครับ นี่ครับ เรามาดูครับ คือตอนเช้านะที่นี่อากาศ หนาวครับ ออกหนาวหนาวแล้วนะครับ ผมก็คือหนาว นะครับ นะครับใหญ่มากครับผม นะครับ ดอกเขาเป็นอย่างนี้ครับ เขาใหญ่จริงๆนะครับผมนี่ นะครับ ธรรมชาติเลยนะครับ คือภาคเหนือนะครับผมนี่ครับ นี่ดอกตูมๆนะครับ เดี๋ยวเขาจะบานต่อนะครับนี่ ครับนี่นะครับ ผมนี่ครับยามเช้านี่ก็ดอกตูมครับนี่เตรียมดอกตูมนะครับ <coughs> ครับ ดอกกุหลาบ ครับดอกเดียวครับ ผมแล้วก็ปลูกไว้เงี้ยครับ ตามบ้านครับ <coughs> นะครับ คนรดต้นไม้คนปลูก ครับ นะครับ เขาจะรดน้ำกันตอนเช้าครับ ไปนะครับ เดินไปแล้วครับนี่เป็นผักสวนครัวนะครับ <coughs> เป็นผักที่ปลูกเขาปลูกธรรมชาติไม่ใส่ปุ๋ยไม่เขาปลูกกินนะครับผม ก็มาดูว่าดอกอะไรบ้างต้นอะไรบ้างครับ นอนคนทำกับข้าวนะครับ เดิน
ถ่ายที่ตากพริก ถ่ายที่ตากพริกบอกว่าเออนี่ไม่ต้องเก็บเลย ตากพริกแห้ง
นี่ครับ ครับ คนทำกับข้าวครับ <coughs> บ้านนอกครับผม ก็คือเช้าเช้านะครับยามเช้าเลยนะครับผมอ๋อมีนี่อีกดอกนะครับผมเพิ่งเห็นนะ นี่ครับ สวยมากเลยครับ
ดอกใหญ่ๆนั่น
นี่เขาบอกให้ถ่ายดอกใหญ่ๆนะครับผมนี่ชมพูเลยครับ ชมพูนะของจริงจะชมพูนะผม นะครับนะอันนี้เขาจะโรยหน่อยๆนะครับโรยหน่อยๆเขาก็จะเป็นเนี่ย นะครับ เนี่ย มันเป็นดงกุหลาบเลยนะครับผม นะครับมันเป็นดงกุหลาบเลยนะครับนี่นะ ยามเช้านะครับ ก็มาดูตรงนี้ครับนี่ เรียกดอกนะอันนี้ก็เรียกดอกว่า <coughs> ดอกอะไรนะครับ ผมเขาเรียกว่าดอก ผมลืมละ เขาเรียกว่าอะไร นะครับ ครับต้นนะครับ ก็จะมีนะครับ ธรรมชาติเลยนะครับ ดูดอกกุหลาบครับดู นี่ครับ ดอกกุหลาบอาจจะมีโรยบ้างครับ นะครับ ธรรมชาติเลยนะครับ ผม เป็นดอกกุหลาบงามๆเลยนะครับ ผมเห็นดอกงามๆนี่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 ครับ พี่น้องครับดอกนี่งามเหมือนกันนะครับผมดูดูเขาปลูกที่บ้านนะครับผมดูดู โอ้โห งามจริงๆครับขาดเรียกสายพันธุ์อะไรครับพวกนี้ก็ต้นยาวๆนะครับผม นะครับ จะยาวๆนะครับผมคือก้านเขาจะยาวๆนะครับ เขาเรียกว่าอะไรครับเป็นแบบนี้ เขาจะมีก้านจะเหลืองอร่ามงามแท้เลยครับนี่ดู เราเข้าไปดูใกล้ๆครับ เข้าไปดูใกล้ๆ
ผักหวานใกล้ออกแล้ว
นี่ครับ ผักหวานเนี่ยอันนี้เป็นต้นผักหวานครับนี่ผักหวานป่านะครับผม เขามาปลูกนะผม แล้วก็ใกล้ออกครับ หน้าหนาวจะออกน้อยหน่อยเขามาปลูกที่บ้านนะครับ หลายต้นเลยเต็มเลย
หวานป่า
<coughs> นี่ผักหวานป่านะครับนี่ นะครับกำลังแตกครับผมหน้าหนาวก็ได้เป็นอย่างนี้ครับเนี่ยผักหวานนะโอ้โหหวานมากหวานยันโคนเลยเนี่ยกินสดก็ได้หวานครับ กัดหวานเลยเนี่ย หวานเลยนะครับผม
เอาดำเอาดำ
คนเรียก นะครับ <coughs> เขาก็ทำกับข้าวกันนะครับ ผมก็เตรียมกินอย่างเดียว <laughs> นะครับ นี่ครับดอกนี้งามครับงามมากนี่เป็นต้นกุหลาบเป็นต้นกุหลาบครับนี่ ต้นกุหลาบครับนี่ดอกเขาครับดู ดูครับ พี่น้องครับเพื่อนๆนะครับผม นี่ครับงามมากครับ ดอกกุหลาบครับ โอ้โหธรรมชาติครับผม เราได้มาในเห็นของจริงเนี่ยหอมเขากลิ่นหอมมากครับผม กุหลาบเขาได้กลิ่นหอมนะครับผมหอมจริงๆนะครับ เขาก็ทำแบบธรรมดาครับผม เนี่ย ไม่ได้ใส่ปงใส่ปุ๋ยอะไรนะครับ ก็ปลูกธรรมดาธรรมชาติเลยนะครับผม นี่ครับ ภาคเหนือเนี่ยนี่ลำปางนะครับผมนี่ นะครับนี่ งามๆนะครับผม นี่ครับ งามมากครับ มีครับมีอีกนะครับผม <coughs> แบบนี้ครับผม เนี่ยใบเขาเป็นเนี่ยธรรมชาติเขา ครับนี่นี่เนี่ยดูครับดูข้อนี้ดูครับ ผมหยิบมาให้ดูครับช่อนี้ช่อนี้ใหญ่มากนะครับผม มันพาดเขาเป็นยาวๆครับผม นะครับดูครับ เป็นช่อเลยครับพี่น้อง เป็นช่อๆเลย พวกเนี่ย ใครรู้ไหมสายพันธุ์อะไร ผมก็ไม่รู้ครับแต่เขาสวยมากดู เห็นไหมครับสวยไหม โอ้โหเป็นธรรมชาติมากนะครับผมดู ครับดอกเขานี่ขาวสะอาดนะครับผม อมเหลืองเล็กน้อยนะครับ นี่ครับ ผมได้สัมผัสแทนนะครับผมสัมผัสแทน โอ้โห เขาเป็นพวกยาวๆมันก็ ยาวๆเลยจัดซุ้มได้เลยนะครับอันนี้ ดูครับดูเห็นไหมครับ งามครับงามๆนะครับตอนเช้าเนี่ยยามเช้าครับผม ตะวันขึ้นมาแล้วนะครับผมนี่ เขาได้เป็นอย่างนี้เลยฮะหลังครับ <coughs> ใครรู้จักสายพันธุ์ก็ นับดูนับ ลองทักกันมานะครับผมนี่ เต็มเลยครับ เหลืองๆเลย เห็นไหมครับ โอ้โหงามๆนะครับดูดิ เป็นช่อเลยครับดู <coughs> ครับ งามมากครับ ครับเดี๋ยวก็จะพาไปดูตรงโน้นครับที่เขาตากพริก มีกล้วยหอมนะผม อันนี้เป็นที่ตากพริกนะครับตากพริกนะครับผมนี่พริกอยู่ในนั้นครับเขาไม่ได้เก็บ เขาตากไว้อย่างนี้เลยครับ ธรรมชาติครับไม่ใส่ปุ๋ยไม่ฉีดยานะพวกนี้ นะครับจะมีที่ฉีดฮอร์โมนธรรมชาติก็มีของเขานะครับผม <coughs> นี่ครับนี่คนปลูกคนเก็บคนทำอยู่นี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 ่ อันนี้ชุดทำงาน ชุดทำงาน นี่กล้วยครับกล้วยดูกล้วย กล้วยครับกล้วยเขา <laughs> พี่ที่ดักหนูเลยครับ ครับกล้วยนะครับผม คนทำงาน เนี่ยคนปลูกครับผมพริก ผลไม้กล้วยนะครับเราไปดูกล้วยกันไปดูกล้วยกันนะ นี่ก็จะมีต้นบอนนะครับต้นบอนต้นเผือกนะครับ ดูพริกกันเดี๋ยวดูพริกกันดูพริกครับนี่นี่นี่ เนี่ยคะน้านะครับ แล้วก็อะไรบ้างเนี่ยครับเรียกต้นอะไรนะครับพี่เหยียบเขานะ <coughs> คะน้านะครับผมดูพริกครับดูพริกเขาโอ้โหธรรมชาติครับผม พริกครับดูเห็นไหมครับ ตะวันชูช่อใช่ไหมครับผมพริกครับผมดูเต็มเลยครับดู ดูครับพริกนะครับผม พริกทั้งนั้นเลยครับดู <laughs> กำลังจะแดงครับพวกนี้เขาจะเก็บนะผมถึงเวลาเขาจะเก็บ <coughs> ครับตอนนี้ยังไม่เก็บนะครับ เก็บแล้วเขาจะตากแดดไว้นะครับผม ทั้งเขียวทั้งอะไรเต็มเลยครับดู พริก ชนบทนะครับนี่ ครับ ครับพริกตามเนี่ยเขาปลูกธรรมชาติไม่ฉีด นะครับไม่ฉีดสารไม่ฉีดอะไรนะพวกนี้นะดูเต็มเลยในโน้นเต็มครับข้างล่างก็เต็มใช้ไม้ค้ำเลยนะครับนี่ <coughs> มะละกอเขาจะเอ็นต้นครับ นี่ครับ นะครับ พริกนะครับผม เยอะจริงๆนะครับผมธรรมชาติ ดูครับพริกโอ้โหนะครับผม อันนี้เราก็มาดูมะนาวนะครับผมมะนาวครับ มะนาวนี่ลูกใหญ่ใหญ่มากนะครับผมใหญ่มาก ใหญ่จริงๆต้นมะนาวเขาครับมะนาว เห็นลูกครับใครเห็นลูกบ้างครับใครเห็นลูกบ้าง <coughs> นะครับ แบบลูกมะนาวนะครับผม เข้าไปแล้วมดกัดครับมีมดเยอะนะผม มะนาวนี่ลูกใหญ่ไม่มีนะใหญ่ไม่มีเม็ดนะผม มะนาวครับ ลูกเริ่มเลยครับดูดู อย่างก็ลูกส้มนะครับผม <laughs> จริงไม่ใช่ลูกส้มนะครับนี่ดู เห็นไหมครับนั่นเดี๋ยวแป๊บนึง นี่ครับมะนาวครับ นี่ครับพี่น้องมะนาวนะครับมะนาวอย่างก็ผลส้มเนี่ยนะผมใหญ่มากครับผม ดู อย่างก็ผลส้มนะครับผม ลูกเริ่มเลยดูครับโอ้โหเต็มไม้เต็มมือครับดูโอ้โห โน่นนี่ครับลูกเริ่มเลยรังมดแดงครับโน่นมะนาวอยู่โน่นครับลูก ของเขาดกนะครับผมดูมะนาวดูครับ นี่ครับ โน่นดูดิครับพี่น้องดู เต็มหมดครับมะนาวลูกเบิ่มนะครับลูกใหญ่ๆนะครับผม คือตำน้ำพริกครกนึงนี่แบบว่า ต้องขยักไว้นะครับผม <coughs> ไม่รู้เขาเก็บเขายังไงกัน ครับเขาตำทีแล้วมะนาวลูกใหญ่ๆอย่างนี้จะ เป็นยังไงครับ มะนาวลูกใหญ่ๆอย่างนี้เขาจะเก็บยังไงนะครับผม ใหญ่มากเราก็จะตำพริกยังไงกันครับผมครกนึงบ้านเราก็จะใช้แค่นิดเดียวเนาะ <coughs> แต่ทีนี้ของเขานี่โอ้โหใหญ่มากครับนี่สวนครับนี่เป็นบอนครับอันนี้ต้นบอน บอนครับ บอนครับบอนก็เหมือนเผือกคล้ายๆกันนะ บอนก็ได้อะบอนกับเผือกนี่คล้ายกันเลยครับผมอันนี้แหละนี่ อันนี้บอนนะครับผมบอนเหมือนเผือกนะ ครับมีบอนมีเผือกครับผม <coughs> ขอโทษนะครับผม <coughs> เป็นหวัดเล็กน้อยนะครับผม มีบอนมีเผือกนะครับผมแต่เผือกก็ต้มแล้วครับเขาทำให้ผมกินอันนี้เป็นกล้วยหอมนะครับผม กล้วยหอมนะครับต้นกล้วยหอม นี่ครับ กล้วยหอม ต้นโน้นก็คือว่าตายพายเขาก็ตัดนะครับผม แต่ก็ดึงต้นโน้นไว้นะครับผม กล้วยหอม มะพร้าวดูครับธรรมชาติครับผม นะครับ ต้นบอนต้นเผือกคล้ายกันเลยนะครับ มาผมไปขุดเผือกครับเดี๋ยวไปดูครับไปดูเผือกไปดูบอนไปดูตรงน้นกล้วยหวีกัน นะครับ ทีนี้เราก็มาดูอันนี้ก่อนต้นมะลุมนะครับต้นมะลุมมีเยอะครับ เราก็มาดูมะละกอครับมะละกอ <laughs> ลูกครับไม่ใช่แนวน้องครับ ลูกใหญ่มากครับมะละกอนะครับ ดูพี่น้องครับ มะละกอลูกใหญ่มากครับ ผม น้ำครับใหญ่จริงๆครับ <coughs> อย่างนี้เราตำน้ำพริกกันยังไงครับ เราตำส้มตำกันใช่ไหมแล้วยังไงที่นี่ครกขนาดนี้ ลูกขนาดนี้ต้องทำยังไงครับนี่ มันใหญ่ <laughs> คือมันใหญ่มากครับหลักลูกฟุตบอลนะครับผม <coughs> เขาก็ปลูกไปงั้นนะครับ ปลูกกินมั่งหล่นมั่งสุกกินมั่งอย่างเงี้ยครับนี่ มะละกอนะครับ ต้นไม่ใช่ใหญ่เลยนะครับแต่ดูดิ ลูก <laughs> เป็นแถวขึ้นไปนะครับ ผม <coughs> นี่ครับ เตรียมขึ้นอีกครับ ต้นเล็กเตรียมขึ้นต่อไปนะครับนี่ ลูกไม่ใช่น้อยๆครับ ลูกใหญ่นะครับใหญ่มากนะครับผม ดูครับมะละกอเขาลูกเบอเริ่มครับ ผมดูไม่ใช่เล็กๆนะครับ ใหญ่เท่าลูกฟุตบอลนะ ลูกฟุตบอลใหญ่ๆเนี่ยนะครับ ผม นี่ครับ นี่เห็นไหมครับ ดู ดูครับดูดิ เขียวขจีแล้วไปครับ ไปดูต่อครับ ไปดูกล้วยกัน เฉพาะบ้านหลังนี้นะครับ ที่ปลูกเนี่ยผมก็คาดว่าเป็นไร่นะครับผมคือหมายว่าเขามีพื้นที่เยอะไงนะครับชนบทเขาจะมีพื้นที่เยอะนะครับผม ก็มีพื้นที่ปลูกบ้านอะไรเงี้ยจะเยอะนะครับผมอันนี้ต้นมะกรูดมะกรูดเขาก็ไปขายเหมือนกันนะครับผม <coughs> ก็จะมีบันไดนะครับผม อันนี้ถ้าต้น mixed berry ใช่ไหมนี่ครับ mixed berry นะครับออกแล้วครับกำลังออกนี่ นี่ครับเห็นไหมผมว่ามาเก็บกินนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีลูก ดำๆนะครับผมเขาทำค้างก็คือทำไม้พาดพาดพาดเดี๋ยวลูกดำๆมีไหมหน้าหนาวกำลังออกครับ เริ่มออกนะครับ <coughs> นะครับ เห็นไหมเขาเรียกอะไร mixed berry ไหม นี่ครับ <coughs> เขาเก็บกินกันธรรมชาติเลยนะครับผม คือผมก็เป็นหวัดเล็กน้อยนะครับ นี่ นี่ครับ เขาล้อมด้วยนะครับผม <coughs> นี่ต้นอะไรนี่ครับ ผักชี บ้านเรียกผักบีผักชีเรียกหอมแบ่งบ้านเขา ครับ <coughs> เขาเรียกไม่เหมือนกันนะครับ ผมอันนี้ผักชีนะครับผม เขาเรียกหอมแบ่งหอมอะไรเนี่ย ผมก็ <laughs> ไม่รู้จักอันนั้นใบกะเพราครับดู ใบกะเพรานะครับ <coughs> นี่ครับใบกะเพรานะครับผม ใบกะเพรานี่ปกตินี่มันต้องหักนะ ถ้าหักมันก็จะแตกใหม่นะถ้าไม่หักมันจะสูงไปนะครับผมแต่เขาเป็นอะไรเขาปลูกรอไว้แล้วครับนี่ ดูโหเป็นเรานี่แม่ยอดแบบนี้นะครับผม ผัดกะเพรานะครับ อันนี้ตะลิงปิงหรือเปล่าเนี่ย ใช่ไหม มันต้องตะลิงปิงเลยพี่ๆน้องๆนะผม เนี่ย ใช่ไหม ผมไม่รู้จักเลยใบมันเหมือนสลิงปิงครับ มันต้นสลิงปิงรู้จักไหม <coughs> ใช่ไหมสลิงปิงไหม แต่ที่นี่จะมีหอยนะหอยทากเนี่ยสลิงปิง อันนี้ก็จะเป็นกล้วยนะครับกล้วยหอมกล้วยหอมนี่ใหญ่มากครับผมลูกเขาใหญ่มากครับ เขาจะตัดไปดูหน่อเต็มครับดูพี่น้องดูนะครับ <coughs> หน่อแตกเต็มดูกล้วยหอมครับลูกเขาใหญ่มาก ผมเคยเห็นนะครับกล้วยหอมครับนี่กล้วยหอม อันนี้ออกเครือกำลังจะแตกจะออกเครือนะครับดู มะนาวเอยใบชะพลูนะครับเต็มเลยนะครับผม <coughs> ดูครับดู ใบชะพลูมะนาวนะครับผมนี่ นะครับ ดูกล้วยหอมครับดูนี่เขามีน้ำนะครับผมน้ำที่เขาล้างนะครับผมล้างจากนั้นก็ไหลมานี่นะดู นี่ครับน้ำครับที่เขาล้างครับ จะไหลมานะครับเห็นไหมโอ้โหงามงอกเงยมากเลย นะครับ ขา ต้นขานะครับ มีผักสวนครัวเต็มนะครับมะนาวนะครับผมอันนี้มะกรูดนะครับผม กล้วยหอมนะครับผมอันนี้กำลังจะใหญ่นะครับผมเพิ่งตัดปีไป นะครับนี่ เขาได้ลูกใหญ่นี่เท่าแขนเราเลยนะผม <coughs> กล้วยหอมนี่ลูกใหญ่เท่าแขนนะผมนี่มะละกอครับ งอกเขาก็โยนมาเนี่ยครับเป็นปุ๋ยธรรมชาติครับ กล้วยหอม ลูกใหญ่เท่าที่เคย กินครั้งนั้นก็ใหญ่เท่าขวดน้ำพอลิตรขนาดเล็กนะครับผมขนาดเล็กก็คือ600 มิลลิลิตรนะครับผม นี่ฮะลูกใหญ่มากครับกล้วยหอม นี่ <coughs> นะครับ เดี๋ยวก็ตัดทำปุ๋ยตรงเนี้ย ตัดไปเลยเขาเรียกต้นกล้วยครับต้นที่ว่าเขาไม่เอานี่เขาตัดครับเขาตัดคือมันเอ็นมันเอียงมันก็ตัดก็แตกหน่อมาไหม ครับก็จะได้กินแบบเนี้ยนี่อันนี้ก็ใกล้แล้วครับ ใบหมดแล้วนะครับใบหมดนี่เราสองสามใบก็จะแตกหน่อ อาจจะออกปลีนะผมถ้าเกิดใบตั้งๆนะผม กล้วยนี่คือถ้าใบตั้งๆก็ใบตั้งๆสั้นๆก็จะเริ่มออกปลีนะผม <coughs> จะออกปลีนะผมปลีกล้วยนะผม จะออกปลีนะครับเพราะว่าเนี่ยนี่เขาตัดฮะ อันนี้ต้นแก่แล้วนะตัดออกมานะ นี่เขาตัดครับ เขาบางทีมันสูงเกินครับ มันสูงเกินเขาก็จะตัด มันไปโดนหลังคาบ้างเวลาเอาลงมันยากนะเขาก็จะตัดกัน เนี่ยครับชนบทก็อย่างเงี้ยนะเห็นไหม ธรรมชาติหมดเลย ไม่ใส่ปุ๋ยไม่ฉีดยานะผม ตามอัตภาพนะครับ เมื่อวานขุดเผือกครับผม เนี่ย <coughs> เป็นธรรมชาตินะครับเป็นธรรมชาติ เนี่ย นะครับ มันเป็นธรรมชาติหมดเลยนะ เขากินใบชะพลูนี่เต็มไปหมดเลย อะไรก็หาง่ายไปหมดแถวนั้นครับ มันเป็นอย่างเป็นสมุนไพรนะครับผม <coughs> มันเป็นสมุนไพรนะครับผม นะครับ นะครับเขาปลูกไว้กินได้ทุกอย่างนะฮะดู หอมแบ่งหอมอะไรเขาก็ไม่รู้นะครับ ผมไม่รู้จักกินอย่างเดียวนะครับ เขาเรียกไม่เหมือนเราภาคกลางครับ นี่ครับ <laughs> เขาจะมีรถ <coughs> นี่ ดอกกุหลาบครับ ดูเขาแดงครับ อันนี้เริ่มจะนี่แล้วครับ ครับเขาเริ่มจะนั่นนะครับผมจะหุบ นะครับผม ทำบ้านนอกครับนี่กล้วย อันนี้กล้วยนะครับผม อันนี้กล้วยน้ำว้านะครับ ดงกล้วยน้ำว้าครับอันนู้นปีมาแล้วนะครับเห็นไหม ดงกล้วยน้ำว้าทั้งดงเลยนะครับ ดูเครือ <laughs> เครือบนหลังคานะครับ ดูดิ เห็นไหมครับ เห็นกันไหมเนี่ยนู่นครับเครือนะครับผม นู่นครับเครือบนหลังคานู่น <coughs> ดูนะเครือเยอะมากขยายมากเครือ นะครับ ดูเครือครับผม กล้วยน้ำว้านะครับนี่ <coughs> แล้วดงกล้วยน้ำว้าเลยนะครับผม ครับ เป็นดงนะครับ เยอะครับ ครับ แล้วก็จะมีดอกไม้ใช่ไหมสวยไหม ดอกไม้นะครับ ต้นไม้เขาดอกไม้เขาเนี่ยดู เขาจะมีนะครับผมนี่ดอกไม้นะครับ ต้นไม้ดอกไม้ตื่นเช้ามาก็สดชื่นกันนะครับผม เห็นโน่นเห็นนี่นะครับ ดอกไม้นะครับ เห็นไหม เขาตื่นเช้าครับ เราตื่นสาย แต่เขาตื่นเช้ากันเห็นไหมดู อันนี้เขาแบ่งปันกันดูนะครับเห็นทั่วบ้านทั่วไปเลย3บ้าน4บ้าน5บ้านเห็นกันหมดครับก็สดชื่นคือสดชื่นอากาศสดชื่นนะครับผม หายใจเต็มปอดกัน หายใจเต็มปอดเลยนะครับผมนี่ดูอากาศบรรยากาศจริงมีท้องทุ่งนายังไม่ได้ไปถ่ายให้ดูนะครับ โอเคนะครับวันนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวเจออะไรก็จะถ่ายลงเป็น EP ไว้ให้นะครับเข้าไปดูกันนะครับผม